ในหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นการแนะนำของฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆที่ควรรู้นะครับ ก็ฟังก์ชันตัวแรกนะครับก็คือเป็นฟังก์ชัน ยกกำลัง นะครับ ก็ ฟังก์ชันนี้จะอยู่ในรูปของ x ยกกำลังตัวเลขตัวหนึ่ง นะครับตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้นะครับ ภาษาไทยนะครับมันมีชื่อหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นเอกนามนะครับภาษาอังกฤษอีกชื่อหนึ่งก็ใช้คำว่า monomial นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาฟังก์ชันไอ้เจ้า ตัวเนี้ยนะครับเอกนามอันเนี้ย มาต่อมาบวกลบคูณหารมาบวกลบกันนะครับคูณหารไม่ได้นะ ก็เราจะเรียกอันนั้นว่าเป็นฟังก์ชันพหุนาม นะครับ ก็ฟังก์ชันพหุนามก็จะอยู่ในรูปของมีสัมประสิทธิ์ตัวหนึ่งนะครับไอ้เจ้าพวก an an ลบ1พวกนี้นะครับเป็นสัมประสิทธิ์ก็คือเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็จะคูณอยู่กับ x ยกกำลังต่างๆนะครับจะลดลงไปเลขชี้กำลังพวกนี้ครับจะลดลงไปทีละหนึ่ง จนกระทั่งถึง x กำลังศูนย์ซึ่งก็คือ1นั่นเองนะครับเขาก็เลยไม่เขียน อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันพหุนามนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้เจ้า an เนี้ยไม่เป็นศูนย์นะครับ ดีกรีตรงเนี้ย ตัวเลขตรงเนี้ยนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นดีกรีของพหุนาม นะครับ ต่อมาก็คือเป็น rational นะครับ rational function ก็คือเป็นฟังก์ชันเศษส่วน ก็ ฟังก์ชันเศษส่วนก็คือฟังก์ชัน p หาร q โดยที่ตัว p กับตัว q เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันพหุนาม นะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็เหมือนกับเป็นฟังก์ชันจิปาถะนะครับ algebraic function นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ประกอบไปด้วยการบวกลบคูณหารยกกำลังถอดรากอะไรแล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เอกนามอย่างเช่น x กำลัง5นะครับก็จะมีแค่พจน์เดียวแบบนี้สำหรับ เอกนามนะครับ พหุนามก็จะอย่างเช่นสังเกตนะครับ x กำลัง2อันนี้ x เดียวแล้วก็อันนี้เป็น x กำลัง0นะครับเพราะฉะนั้นดีกรีมันจะลดลงไปทีละ1ทีละ1นะครับ ก็จะมีสัมประสิทธิ์เข้ามาคูณได้นะครับแล้วก็ ระหว่างพจน์ก็สามารถเอามาบวกลบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพหุนาม แล้วก็ฟังก์ชันเศษส่วนก็จะเป็นพหุนามมาหารกัน นะครับแล้วก็ algebraic function นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่เอามายกกำลังคูณหารถอดรากแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มียกกำลังมีการบวกมีการถอดรากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น algebraic function นะครับ ต่อมานะครับก็ proportionality นะครับหรือ ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นการแปรผันนะครับ เขาบอกว่าปริมาณ Q จะเรียกว่าเป็น direct proportional to x นะครับก็คือ ถ้าปริมาณ Q จะแปรผันตรงกับตัว x เมื่อไหร่เมื่อ Q เท่ากับ kx โดยที่ k เนี่ยเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะบอกว่า Q เนี่ยแปรผกผันกับ x นะครับเมื่อมีค่าคงที่ k ตัวหนึ่งเนี่ย นะครับทำให้ q เท่ากับ k ส่วน x นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าเป็น jointly proportional นะครับ to x and y ก็คือแปรผันตรงทั้ง x และทั้ง y เลยนะครับ ก็ แสดงว่ามีค่าคงที่ตัวหนึ่ง ที่ทำให้ q เท่ากับ k เท่ากับ kxy ลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเรื่องของการแปรผัน ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันที่แยกเป็นส่วนๆซึ่งฟังก์ชันตรงนี้ ตัวที่สำคัญมากๆก็คือค่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับ จากนิยามของค่าสมบูรณ์นะครับค่าสมบูรณ์ของ a ใช้สัญลักษณ์เป็นตีคอกให้ a แบบนี้นะครับ ความหมายของมันก็คือว่าเป็นระยะห่าง จากจุด A จากตัวเลข A เนี่ยนะครับไปถึง0เพราะฉะนั้นระยะห่างไม่มีทางติดลบแน่ๆนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่าค่าสมบูรณ์ของ A จะเท่ากับ A ถ้า A มีค่าเป็นบวกหรือเท่ากับ0แต่จะเท่ากับลบ A เมื่อ A มีค่าติดลบ เน้นย้ำนะครับว่าเวลาที่เราเจอลบ A แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าก้อนนี้เป็นเลขลบนะครับบางคนอาจจะเอ๊ะทำไมค่าสมบูรณ์แล้วเป็นลบ ไม่ใช่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า โอเคในกรณีนี้ เขาบอกว่าจะเท่ากับลบ a เมื่อ a ติดลบเพราะฉะนั้นจากที่เรารู้อยู่แล้วว่าลบ คูณกับลบมันจะได้บวกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบตรงนี้คูณกับลบอีกตัวหนึ่งมันอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ในตัว a นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยลบ a ทั้งก้อนตรงนี้ก็เลยมีค่าเป็นบวก นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็น absolute ของลบ5ลบ5เนี่ยมันน้อยกว่า0ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจากนิยามจะได้ออกมากลายเป็นลบของลบ5เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าลบ เรามองลบ5ตรงนี้เป็นตัว a ดังนั้นลบ a ตรงนี้นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ5นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น absolute เป็นบวกเสมอนะครับ นิยามอันนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อเป็นนิยามที่ ใช้ในการถอดค่าสมบูรณ์ออกไป เพราะเวลาโจทย์ไหนที่มีค่าสมบูรณ์ก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เราแก้โจทย์ยุ่งยากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น นิยามอันนี้จะเป็นตัวสำคัญที่ใช้ในการถอดค่าสมบูรณ์ คือจากที่ด้านซ้ายมีค่าสมบูรณ์กลายมาเป็นด้านขวาที่ไม่มีค่าสมบูรณ์เหลือเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ฟังก์ชันอดิศัยนะครับ ฟังก์ชันอดิศัย ก็จริงๆมีหลายประเภทมีหลายแบบมากๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงเฉพาะตัวที่สำคัญนะครับ ก็คือ อันดับแรกฟังก์ชันตรีโกณนะครับ ฟังก์ชันตรีโกณก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันบนวงกลม 1 หน่วย นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน sin cos tan cot sec แล้วก็ cosec นะครับ อันนี้ อาจจะต้องไปลองทวนดูนะครับ ทวนเฉพาะเอาแค่ basic แล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเลขชี้กำลัง นะครับ ก็คือ exponential function ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีตัว a a เป็นเลขตัวหนึ่งซึ่งมีค่าเป็นบวกนะครับ exponential function จะนิยามว่าเป็น a ยกกำลัง x นะครับงั้น a เนี่ยจะเป็นค่าคงที่ ยกกำลังด้วยตัวแปร นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน log นะครับ logarithmic function นะครับ เขียนเป็น log x ฐาน a แบบนี้ นะครับ a ตรงนี้ก็จะมีค่า เป็นบวกเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว 2 ตัวนี้มันเป็น inverse ซึ่งกันและกัน นะครับ